สวัสดีครับคุณผู้ชมครับตอนนี้ผมอยู่กับเจ้า New SUZUKI FRONX นะครับซึ่งมีด้วยกัน 3 รุ่น เปิดตัวไปหมาดๆนะครับ เรียกว่า 2 รุ่นบนเนี่ยก็เป็นเครื่อง mild อีกตัวล่างเนี่ยเขาจะเป็นเครื่องยนต์สันดาป
Fronx ตัวนี้เป็นตัวท็อปก็ถือว่ามีความนุ่มนวลไม่ได้แข็ง งานเนี่ยเรื่องงานประกอบเนี่ยต่างๆนาผมว่าสู้เขาได้นะ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับตอนนี้ผมอยู่กับเจ้า New SUZUKI FRONX นะครับซึ่งมีด้วยกัน 3 รุ่น เปิดตัวไปหมาดๆนะครับ เรียกว่า 2 รุ่นบนเนี่ยก็เป็นเครื่อง mild hybrid อีกตัวล่างเนี่ยเขาจะเป็นเครื่องยนต์สันดาปนะครับ ก็เรียกว่าได้ปรับโฉม แล้วก็มีการเปิดตัวมา ราคาก็อาจจะไม่โดนใจเท่าไหร่ แต่เราได้มาลองขับแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปเล่าให้ฟังกันแล้วกันก่อนอื่นเราพามาดูรอบรถกันก่อนว่าเขามีอะไรใหม่น่าสนใจกันบ้างครับสำหรับเจ้า Suzuki FRONX ครับนี่นะครับเดินหน้านะด้านหน้าจะเห็นว่านี่นะครับคือไฟเลี้ยวนะครับพร้อมไฟ daytime จะเป็นตรงนี้นะ ตรงนี้คือไฟหน้าไฟต่ำคือตรงนี้นะครับ ไฟสูงคือตรงนี้นะครับ กระจังหน้าก็จะมีเส้นเงามานี่นะครับโลโก้ตรงนี้พร้อมเรดาร์ตัวนี้เป็นตัวท็อปจะมีเรดาร์ตรงนี้ด้วยนะครับพร้อมทำงานร่วมกับกล้องที่หน้ากระจกตรงนู้นนะครับตรงหน้ากระจกตรงนู้นจะมีกล้อง แล้วก็ กระจังหน้านี่จะเป็นดำเงานะครับที่ให้ความสวยงามนะครับ เมื่อดูตัวรถด้านล่างด้านข้างนะก็จะเห็นว่า ไซส์รถเนี่ยไม่ได้ใหญ่มากนักนะครับ เรียกว่ากำลังดีเลยนะครับ อีกจุดหนึ่งนะครับที่แตกต่างกันนะครับ ตัวท็อปนะตัวล้อเนี่ยจะเป็นสีดำนะครับ แต่ถ้าเป็นตัวรุ่นรองนะครับ แล้วก็รุ่นล่างเนี่ยเขาจะเป็นตัวปัดเงา ตรงนี้จะเป็นสีเงา สีเงาเงานะครับ เป็นล้อลายเดียวกันขนาดเดียวกันนะครับ ตัวนี้ก็มาพร้อมกับยาง 195 60 R16 นะครับ รอบคันรถเนี่ยก็จะเป็นตกแต่งด้วยการสีดำนะครับ คล้ายๆเป็น fender นะครับ ตัวนี้เป็นกระจกสีดำที่สำคัญคือตัวท็อปเนี่ยเขาจะได้หลังคาดำแล้วก็มีตัว คล้ายๆ rack หลังคาตัวนี้เป็น rack ตกแต่งนะครับ ซึ่ง เขาไม่ได้ออกแบบมาให้รับน้ำหนักนะเขาออกแบบมาเพื่อความสวยงามเท่านั้นนะครับเนี่ยหลังคาดำ เอาง่ายๆถ้าคุณมองว่าคันไหนคือตัวท็อปคันไหนคือตัวรอง ถ้าหลังคาดำคือตัวท็อปนะครับนี่คือไฟท้ายเขานะครับ ไฟเลี้ยวจะเป็นอย่างนี้นะครับ นี่ไฟเบรกนะครับ และอีกจุดหนึ่งคือตัวท็อปนะ จะเป็นเส้นแดงเนี่ยยาวแบบนี้นะครับ ตัวอื่นไม่มีตัวอื่นไม่มีนะครับ ตัวนี้ก็เป็นโลโก้ มีที่ปัดน้ำฝนหลังให้นะครับ แล้วก็สามารถทำงานได้นะครับ ตอนนี้เราลุยมานะ เรามาถึงวังเวียงนะครับ แล้วก็ฝนตกนะครับ ตอนนี้ฝนกำลังเริ่มลงแล้วเหมือนกันนะครับ เราก็เลยเก็บข้อมูลต่างๆมาให้ดูกันก่อนนะครับ ด้านหลังนะครับก็จะมีสัญลักษณ์ของความเป็นไฮบริดอยู่อีกนะครับตัวนี้และเมื่อมองจากด้านข้างนะครับจะเห็นว่าตัวรถนะมีความสูงอยู่ประมาณหนึ่งเลยนะ เรียกว่าสูงใช้ได้เลยนะ สามารถใช้งานกับสถานการณ์บ้านเราได้ในระดับหนึ่งเลย เพราะสังเกตนะสมมติว่าเราไปลุยน้ำที่ครึ่งล้อนี่นะจะที่อยู่แค่ชายนี้เอง ซึ่ง สบายๆอยู่แล้ว สามารถลุยได้คันนี้นะดูดุมล้อเป็นหลักนะ ส่วนใหญ่ก็คือถ้าเลยดุมล้อนี่จะเริ่มอันตรายแล้วทุกรุ่นแหละนะครับเนี่ยจะดูนะครับแล้วก็ความเรียบของท้องเนี่ยถือว่าโอเคเลย สามารถผ่านอุปสรรคต่างๆ ได้สบายๆเลยนะครับสำหรับเจ้า New SUZUKI FRONX ครับเมื่อเข้ามาในห้องโดยสารนะก็ต้องบอกเลยนะครับว่าการออกแบบต่างๆของรถคันนี้ ก็รูปร่างหน้าตาถือว่าใช้ได้เลยนะ ถ้าเราไม่ยึดติดกับความที่ว่าเขาเป็นรถแบบว่าที่เป็นไซส์เล็กแล้วมีราคาที่ค่อนข้าง เรียกว่าแรงสักนิดหนึ่งนะครับ มาดูกันนะครับ เริ่มต้นที่พวงมาลัยนะพวงมาลัยก็จะเป็นทรงธรรมดายอดฮิตของทาง Suzuki อยู่แล้วนะครับทรงนี้นะ แล้วที่สำคัญนะ มีตัวนี้มาให้ 2 รุ่นบนมีมาให้เลย แป้น Paddle Shift ก็คือสามารถบวกลบเพิ่มตำแหน่งเกียร์ได้นะครับนี่นะครับ และข้างๆกันก็คือเป็นก้านปัดน้ำฝนนะครับ สามารถปิดเปิดเร่งความเร็วตั้งความเร็วทั้งหน้าหลังได้นะครับ สามารถใช้งานได้ ตรงนี้เป็นปุ่มพวกรับโทรศัพท์ต่างๆแล้วก็ฟังก์ชันต่างๆนะครับ ตรงนี้ก็เป็นปุ่มที่ช่วยเหลือในการรักษาอยู่ในเลนอะไรพวกนี้นะคะอันนี้ที่ปุ่มด้านนี้ก็คือปุ่มพวก Adaptive Cruise Control นะครับ พวกการควบคุมการขับขี่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นปุ่มนี้นะครับเวลาใช้งานเนี่ยกดปุ่มนี้ปุ๊บรถก็จะสามารถรักษาความเร็ว แล้วก็รักษาระยะห่างเบรกจอด ขับเคลื่อนไปหน้าได้ตามที่เราต้องการเลย แถมยังรักษาระยะห่างจากจุดนี้ได้ด้วยว่าใกล้ไกลชิดกันแค่ไหนเนี่ยสามารถตั้งได้เลยนะครับ ด้านนี้ก็จะเป็นพวกอุปกรณ์เครื่องเสียงต่างๆ ก็มีมาให้นะครับ หน้าจอ มาตรวัดเนี่ยก็จะเป็นหน้าจอที่เรียกว่าแบบคลาสสิกแล้วกันนะครับ ด้านซ้ายก็เป็นวัดรอบนะครับ มีมาตรวัดต่างๆมาให้นะครับ ด้านขวาก็จะเป็นความเร็วนะครับ เข็มน้ำมันมีมาให้นะครับ ก็เรียกว่าสามารถปรับเปลี่ยนได้หลายเลยนะครับเนี่ยฮะสามารถปรับเปลี่ยนได้นะครับ ฟังก์ชันต่างๆเนี่ยก็จะมีมาให้ใช้งานกันเยอะเลยนะครับ เรียกว่าสามารถดึงข้อมูลต่างๆ มาแสดงให้เราได้เลยทีเดียวนะครับ อย่างคันนี้เนี่ยเป็นเครื่องยนต์ที่มีมอเตอร์ช่วยด้วยเป็น Mild Hybrid นะครับ ก็คือเนี่ยฮะมีแบตเตอรี่ มีมอเตอร์ มีเครื่องยนต์เขาจะแสดงว่าการทำงานตอนนี้ทำงานอะไรอยู่นะครับเนี่ยฮะ เนี่ยฮะเราเร่งเราก็จะมันจะมีขึ้นมานะครับ อีกจุดหนึ่งที่เป็น ไฮไลท์เหมือนกันนะกับรถแบบนี้นะ ก็คือ การควบคุมการทำงานต่างๆเนี่ยนี่คือสวิตช์เปิดปิดรถ Start Stop Engine เนี่ยมีอยู่แล้ว ตรงนี้จะเป็นปุ่มลัดนะครับที่ไม่ต้องเข้าลึก เมนูลึกสามารถกดได้เลย พวกเมนูต่างๆ ปิดเปิด traction control ได้หมดเลยนะครับ ปิดเปิด Auto Start Stop เนี่ยตรงนี้ได้นะครับ แล้วก็มีปุ่มตัวนี้ HUD ก็คือ Head Up Display คันนี้มีมาให้นะครับ ดูนะครับ กดปุ่มนี้นะปั๊บนี่ขึ้นมาละปื๊ดเนี่ยฮะเด้งขึ้นมานะครับเขาจะเป็นพับขึ้นมาอย่างนี้ แสดงข้อมูลข้างในเนี่ยก็จะมีการแสดงหน้าจอต่างๆ ข้างในนะครับ ซึ่งก็จะเห็นเป็นตัวกระพริบกระพริบนะอยู่ในข้างในนี้นะครับ ก็เรียกว่าถ้าเราไม่ใช้งานเราก็พับเก็บได้นะครับ พับเก็บได้ พับเก็บได้
นี่นะครับเขาก็จะพับเก็บลงมาเป็นอีกอันหนึ่งนะที่โอเคเลยนะครับหน้าจอตรงนี้ก็ 9 นิ้วนะครับสามารถควบคุมการทำงานได้ในระดับหนึ่งเลยทีเดียวนะครับเรียกว่า เมนูต่างๆไหมการสัมผัสการทัชต่างๆก็ ง่ายดายช่องแอร์เป็นทรงเหลี่ยมๆก็เรียกว่าสวยงามในร่วมสมัยนะครับสวยงามร่วมสมัยตรงนี้เป็นปุ่มควบคุมแอร์ก็เป็นแบบดิจิตอลนะครับที่สามารถควบคุมด้วย การกดปุ่มนะครับตรงนี้เป็นเพิ่มพัดลมนะเพิ่มพัดลมนะครับตรงนี้คือเพิ่มอุณหภูมิลดอุณหภูมินะครับก็สามารถปรับเพิ่มได้อันนี้ก็คืออากาศภายนอก AC off auto ไล่ฝ้าหน้าไล่ฝ้าหลังนะครับตรงนี้ก็ปรับตัวช่องแอร์ว่าจะให้เป่าขึ้นเป่าลงเนี่ยมีมาให้นะครับ ที่ตรงนี้ก็จะมีตัวช่องสำหรับเสียบไฟมาให้นะครับตรงนี้ก็มี USB มาให้นะครับเป็น USB A นะเป็น A นะต้องแปลงเอาด้านหลังจะเป็น A กับ C นะครับมีมาให้แถมตรงนี้มีตัว Wireless Charge มาให้ด้วยนะครับ Wireless Charge มาให้ด้วยนะครับเกียร์เป็นเกียร์แบบ6 สปีดนะครับที่ไม่ใช่ CVT นะเป็น Torque Converter แต่ตรงนี้นะครับ ยังเป็นเบรกมืออย่างนี้อยู่เลยนะครับเบรกมือดั้งเดิมนะเบรกมือดั้งเดิมนะครับไล่มากระจกตรงนี้จะเป็นแบบปรับมือ ส่วนตรงนี้จะเป็นกล้องที่ช่วยการทำงานในพวกฟังก์ชันของ ADAS ต่างๆนะครับซึ่งในรุ่นท็อปมีมาเต็มนะครับมีท็อปมีมาเต็ม อีกจุดหนึ่งที่ผมคิดว่าน่าจะมีการเพิ่มเติมหรือปรับปรุงนะก็คือตัว มองกระจกเนี่ย มันบางมากเลยนะมันบางมากบางแบบว่าบางแบบดูไม่ค่อยสมกับรถนะครับแต่ยังดีที่ยังมีกระจกนี้มาให้ บังแดดที่มีกระจกมาให้ด้านนี้ส่วนด้านคนขับ ไม่มีอะไรเลยแต่จะบอกว่ามันบางมากเห็นไหม ความบางมันแบบว่าบางแบบว่า เหมือนแผ่นอะไรบางๆแต่ก็สามารถปิดบังแดดได้นะไม่มีปัญหาอะไรนะครับตรงนี้ก็เป็นทั่วๆไปครับเป็นสวิตช์ไฟ นะเป็นหลอดไฟสีเหลืองอยู่นะครับ มือจับมีมาให้นะฝั่งคนขับไม่มีนะครับฝั่งคนขับไม่มีนะฝั่งคนขับไม่มีด้านหลังมีมาให้นะครับ เมื่อเข้ามานั่งและจุดหนึ่งนะที่ผมบอกไปคือตัวเบาะเนี่ยตัวท็อปจะเป็นเบาะลายนี้ เป็นสี หนังเป็นหนังสังเคราะห์ผสมกับ เรียกว่าเป็นสีเทาๆดำๆกับตัวสีน้ำตาลเข้มแล้วก็ตัวนี้คล้ายๆกำมะหยี่เป็นผ้านะเป็นผ้านะครับก็เมื่อเรานั่งนะครับเมื่อเรานั่ง แล้วก็รู้สึกเลยว่าเอ้ยมันนั่งสบายนั่งนุ่มนะครับนั่งนุ่มทั้งหน้าด้านหน้าด้านหลังเลยเดี๋ยวผมพาไปนั่งด้านหลังอีกทีนะตรงนี้นะครับตรงนี้อีกจุดหนึ่งนะครับคือที่วางแขน กล่องเก็บของมันสามารถเลื่อนได้เห็นไหมเลื่อนได้เราสามารถวางตำแหน่งนี้อย่างนี้ได้นะครับ นะ ประมาณนี้นะครับประมาณนี้เปิดนี่ช่องอาจจะไม่ใหญ่มากนะครับนี่ประมาณนี้นะครับสำหรับด้านหลังเมื่อเราขึ้นมานะก็แน่นอนครับ กว้างขวางสบายเนี่ยวางกระเป๋าใบใหญ่ได้สบายๆเลยนะครับแล้วก็มุมมองที่มองไปข้างหน้าเนี่ยก็ไม่ได้เตี้ยไม่ได้เขาเรียกว่าอะไร มองชัดสบายตาโปร่งนะครับเรียกว่าการนั่งโดยสารด้านหลังแล้วก็อย่างที่ผมบอกครับคือเบาะนิ่มสบายนะครับนิ่มสบายแล้วก็นี่นะครับมีช่องเก็บของมาให้ด้านนี้แต่ด้านนี้ไม่มีนะด้านนี้ไม่มีแล้วก็มีช่องแอร์มาให้นะครับมีช่อง USB C C A มีมาให้นี่เห็นไหม มีช่องแอร์นี้มาก็ถือว่าโอเคแล้วแล้วแอร์ Suzuki ก็อย่างที่บอกไปแล้วครับแอร์ Suzuki เป็นแอร์ที่เย็น เย็นลอง เรียกว่าเป็นแอร์ที่เย็นและสู้กับโตโยต้าได้สบายๆเลยรถยนต์ Suzuki เบาะหลังนะครับเขาสามารถพับแบบ 60-40 ได้นะครับเดี๋ยวเราลองพับดูนะนี่นะครับ แต่เขาจะไม่ได้พับเรียบนะสังเกตนะมันจะไม่เรียบไปกับพื้นนะจะมีพื้นที่ต่างระดับขึ้นมาตรงนี้ก็เรียกว่าก็อาจจะไม่ได้พื้นที่เต็มที่ซะทีเดียวแต่สามารถทำได้นะครับประมาณนี้นะครับเปิดตรงนี้ ปึ๊บ ไม่มีโช้คไม่มีอะไรเราต้องเปิดขึ้นมานะครับ นี่ ไม่มีไฟฟ้านะมีแค่โช้คนะครับ มีแค่โช้คตัวนี้นะครับพื้นที่ด้านหลังก็เรียกว่า กว้างพอประมาณ และก็ลึกพอสมควรนะครับ สมตัวรถเขานะครับสมตัวรถเขานี่นะครับด้านล่างนี้ก็จะเป็น ยางอะไหล่นี่หลายๆคนที่กังวลรุ่นนี้มียางอะไหล่มาทุกรุ่นนะเป็นรุ่นที่หลายๆคนอาจจะสบายใจในการใช้งานเพราะว่าบางคนไม่ชอบรถที่ไม่มียางอะไหล่นะครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับตอนนี้ผมอยู่กันที่ประเทศลาวนะครับเราจะมาลองขับเจ้า Fronx กันนะครับนี่ครับสถานที่ของเขาสวยงามยิ่งใหญ่อลังการนะตอนนี้นะครับเรารอขบวนออกกันนะเราจะไปกับ Fronx 8 คันนะครับ8 คันด้วยกันนะครับเดี๋ยวไปตามครับว่า Suzuki Fronx นะครับจะขับขี่เป็นอะไรกันบ้างครับครับก็ตอนนี้เราก็พร้อมจะออกเดินทางกันกับเจ้า Suzuki Fronx กันแล้วนะครับคันนี้นะครับเป็นของเราเบอร์ 7 สีขาวนะครับเดี๋ยวไปกันเลยแล้วกันนะครับ ครับตอนนี้ผมอยู่ในเจ้า Suzuki Fronx นะครับซึ่งเรามาขับกันที่สปป.ลาวนะครับเราออกจากจุดเริ่มต้นนะครับที่บริเวณ เป็นแลนด์มาร์คของทางลาวเขาเลยนะครับที่เรียกว่าใครๆมาก็ต้องไปถ่ายรูปกันนะครับเราออกมาด้วย Fronx รุ่น GLX Plus ก็คือตัวท็อปสุดเลย ท็อปสุดนี่ก็คือภายนอกง่ายๆนะล้อดำหลังคาดำชัดๆเลยเพราะว่าจริงๆลายล้อเขาอะกับรอบนอกเนี่ยจะคล้ายๆกันเลยนะครับกับรุ่นรองเนี่ย ลายล้อจะเป็นตัวปัดเงานะครับก็แตกต่างกันมองที่ล้อก็ได้เพราะว่ารูปทรงอย่างอื่นมีหมดเลยหลังคาด้วยหลังคาถ้าเป็นรุ่นรองจะเป็นหลังคาสีเดียวกับตัวรถนะครับ เราเข้ามาในนี้ก็วันนี้เรามากัน3คนนะครับมากับพี่แหม่มมากับเอิร์ธนะครับก็เรียกว่าเป็นการใช้งาน น้ำหนักการใช้งานแบบจริงเลยเพราะว่าบวกสัมภาระแล้วก็เหมือนนั่ง4คนนะฮะแล้วเรามาตอนนี้เราวิ่งขึ้นมาบนทางด่วนของสปป.ลาวเขานะครับก็ เรียกว่ามีแต่พวกเราเลยแล้วกัน <laughs> ไม่มีประชาชนคนอื่นเขาเลยนะก็วิ่งกันเนียนๆก็คือเขามีกฎหมายกำหนดเหมือนกันความเร็วเขาจะมีล็อกไว้เหมือนกันเราก็วิ่งตามความเร็วเขาเพราะว่ามีรถนำขบวนแล้วก็มีทางตำรวจของพื้นที่เขาด้วยนะครับ ก็เรียกว่าทำกันตามกฎเราก็วิ่งไปเรื่อยๆตามขบวน ออกมาเนี่ยต้องบอกเลยนะว่า ความรู้สึกตอนแรกก็คือ เรื่องพละกำลังของเขาเนี่ย ตอนแรกอาจจะต้องทำความคุ้นเคยกับ คันเร่งหน่อย เพราะคันเร่งเขาจะเบาๆแล้วก็อัตราเร่งเขาอ่ะ จะค่อยๆมานะครับมาค่อยๆมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะ ก็ในสไตล์ของรถ เกียร์แบบของทาง Suzuki เขาเนี่ยจะเป็นอย่างนี้แล้วก็ตัวนี้จะมีเป็น Mild Hybrid ก็คือมีมอเตอร์ ISG ช่วยนะครับก็ตอนออกตัวนะครับก็จะทำหน้าที่ช่วย ขับเคลื่อน เล็กๆน้อยๆไม่ได้ถึงขนาดตัว full นะมันไม่ได้ทำมีผลให้ความประหยัดเหมือน ไฮบริดที่เราคุ้นเคยกันนะครับแต่ว่าถ้าวิ่งช้าๆออกตัวบ่อยๆเนี่ยอาจจะถ้ารู้จักเดินคันเร่งดีๆก็จะเรียกว่าก็ช่วยได้ในระดับหนึ่ง ความเด่นของ Suzuki ก็ยังพอมีอยู่นะก็คิดว่ายังจับได้คือเรื่องของสมรรถนะของช่วงล่างนะตัวนี้ Fronx ตัวนี้เป็นตัวท็อปนะครับ ก็ถือว่ามีความนุ่มนวลไม่ได้แข็งไม่มีอาการแข็งกระด้างดีกว่านะเพราะว่าตอนแรกผมคิดว่าช่วงล่างจะออกมา feel คล้ายๆ Suzuki Swift ซึ่ง Swift อ่ะมันจะออกมีตึงๆหน่อยๆหนึ่งจะขับสนุกอีกแบบหนึ่ง แต่อันเนี้ยมันจะออกนุ่มๆนั่งสบายๆนะครับนั่งสบาย ก็ถือว่าเป็นอีกรูปแบบหนึ่งนะครับซึ่ง ถ้าบอกแล้วว่าจะไปแข่งกับใครได้ในตลาด ก็ต้องบอกตรงๆว่าเหนื่อย เหนื่อยแน่ๆเพราะว่าด้วยราคานะครับด้วยราคาแต่ถ้าเรื่องงานเนี่ยเรื่องงานประกอบเนี่ยต่างๆนาผมว่าสู้เขาได้นะ สู้ได้ Suzuki เป็นงานเรียบร้อยแล้วก็ตัวรถโอเค ฟังก์ชันอะไรโอเคหมดเลยเพราะว่ามีระบบช่วยกันขับขี่ Adaptive Cruise Control นี่มีจนถึงจุดหยุดนิ่งนะครับ มีกล้องมีเรดาร์นะครับมีมาทุกอย่าง ซึ่งรถบางรุ่น ยังไม่มีแต่แบรนด์จีนส่วนใหญ่เขาก็จะมีกันหมดแล้ว แต่ส่วนใหญ่ผมว่าคนที่เลือกรถกลุ่มนี้ก็จะไปเทียบกันในรถกลุ่มญี่ปุ่นมากกว่านะครับ ตัวรถภายในก็ถือว่านั่งกว้างขวางใช้ได้นะเบาะนุ่มดีเบาะนุ่มเลยนะครับนั่งสบายดีนะครับเป็นตัวเนื้อเบาะเนี่ยถือว่าโอเคเลยนะครับ ฟังก์ชันต่างๆก็อาจจะไม่ได้หวือหวามากนะอย่างหน้าจอเนี่ยก็จะเป็นหน้าจอที่เป็น2วงนะเป็น2วงเป็นมาตรวัดเป็นวัดรอบซึ่งก็เป็นรถทั่วๆไปที่เราคุ้นเคยหน้าจอตรงกลางก็ขนาด9นิ้วก็สามารถควบคุมอะไรต่างๆได้ ระดับหนึ่งเลยนะครับก็ถือว่าเยอะเยอะเยอะในสไตล์ของ Suzuki ครับอย่างตอนนี้เราวิ่งมาความเร็วประมาณ100นิดๆนะตลอดบนเส้นทางด่วนเนี่ย ขึ้นมา15กิโลลิตรนะครับ15กิโลลิตรก็โอเคนะ อย่างน้อยๆความเริ่มจุดเริ่มต้นเขาก็ไม่ได้แบบว่ามาตัวเลขแบบตกใจนะ14 15นี่ก็ยังถือว่าโอเคถ้าวิ่งนิ่งๆนิ่งๆแล้วก็ เรียกว่าทางไม่ได้ขึ้นเขาลงเขามากเนี่ยก็น่าจะตอบสนองความต้องการของหลายๆคนได้นะครับก็อย่างที่บอกครับติดปัญหาที่ว่าคนบ้านเราส่วนใหญ่จะเอาราคามาเทียบนะเพราะว่า เขามี 3 รุ่น 2 รุ่นเป็น Mild Hybrid ตัวนี้ที่เราขับอยู่เป็นตัว Mild Hybrid แล้วจะมีรุ่นล่างที่เป็นเครื่องสันดาปเครื่องเดียวกับ XL7 พวกเครื่องเดิมนั่นก็คือไม่มีระบบอะไรเลยก็คือเป็นสันดาปเพียวๆแต่ไม่มีมาให้ลองนะวันนี้ก็คือมีแต่ตัวธรรมดาตัวเนี้ยเป็นตัวขายเขามาให้เราลองนะครับก็ เรียกว่า ต้องไปลองขับแล้วกันผมว่านะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ เรื่องความสบายใจในการใช้งาน Suzuki ก็ถือว่าเป็นค่ายที่ดูแลลูกค้า ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่เรียกว่ามั่นใจได้เลยทีเดียวเพราะว่าเขามีการดูแลหลังการขายมีรับประกันมีพวก maintenance ต่างๆให้นะครับอันนี้ต้องไปลองคุยดู เพราะว่าด้วยความต่างของราคาบางที ลองไปดูก่อนบางทีนะผมว่าบางคนอาจจะ ไม่ได้คิดถึงราคาแล้วพอไปลองเห็นรูปร่างหน้าตาผมว่าสวยนะไฟหน้าไฟท้ายเขาเนี่ยถือว่าเป็นเอกลักษณ์ใช้ได้เลยแล้วตัวรถไม่ได้ใหญ่มาก เพราะว่าเอาจริงๆรถการขับขี่คล่องตัวเนี่ยผมว่าไม่ต้องเอาใหญ่ก็ได้เอาแบบพอประมาณแล้วก็นั่งสบายข้างหลังก็นั่งสบายนะครับ ก็เดี๋ยวเรามีโอกาสไปนั่งข้างหลังเดี๋ยวมาคุยกันอีกรอบหนึ่งแล้วกันว่าเป็นยังไงกันบ้าง ครับหลังจากเราได้ลองขับมาแล้วนะเราเปลี่ยนมานั่งด้านหลังบ้างนะครับซึ่งก็ ไม่ผิดหวังนะครับผมว่าเป็นรถที่นั่งสบายเลยตัวเบาะเนี่ยนุ่ม ทั้งตัวที่นั่งรับขาและก็ตัวที่พิงหลังนะครับ สำหรับผมแล้ว ก็ถือว่าองศาพอได้อยู่นะ พอได้อยู่นะ ปรับไม่ได้นะอันนี้ปรับไม่ได้นะเพราะชนข้างหลังแล้วนะครับแต่พับ 60-40 ได้ แล้วก็ที่คิดว่าควรจะมีแล้วไม่มีก็คือตัวเท้าแขนไม่มีมาให้นะแต่ตัวหัวหมอนเนี่ยมีมาให้3อันเลยปรับได้ทั้งคู่เลยนะครับแล้วก็ มือจับมีมาให้2ข้างนะครับแล้วก็ที่ดีอีกอย่างหนึ่งนะก็คือมีช่องแอร์ตรงกลางมาให้เย็นด้วยซึ่งต้องบอกก่อนเลยว่า Suzuki หลายๆครั้งที่เราเคยไปลองมาไม่ว่าจะเป็น XL7 นะครับพวก Swift อะไรพวกนี้ คือส่วนใหญ่แล้ว แอร์เขาเย็นมาก เรียกว่าเย็นขึ้นชื่อ สูสีกับโตโยต้าเลยเอางี้กันนะแล้วก็ด้านหลังมีช่อง USB มาให้ทั้ง2รูปแบบเลยทั้งแบบ Type A Type C มาให้ชอบแบบไหนก็เลือกเสียบเอาเลยนะครับ อีกจุดหนึ่งที่บริเวณด้านหลังเนี่ยเขาจะมีพื้นที่วางขาเนี่ยค่อนข้างเยอะนะสำหรับฝั่งด้านหลังของคนขับขี่เนี่ยจะเยอะหน่อย เรานั่งเนี่ยสามารถสอดขาเข้ามาข้างใต้ได้ฝั่งนั้นแต่ฝั่งผู้โดยสารเนี่ย จะมีแบตเตอรี่ของระบบไฮบริดอยู่ เรายื่นขาเข้าไปเนี่ยจะได้เล็กน้อยแต่พอดีผมไม่ได้สูงมาก ถ้าคนที่สูง170ขึ้นไปเนี่ยอาจจะมีปัญหาในการนั่งเมื่อยเพราะว่าเวลาเรายืดขาเข้าไปจะติดแบตเตอรี่นะครับตัวนี้ผมจะไม่ติดแล้วก็ตรงนี้เขาไม่ได้เรียบนะมันไม่แฟลตไปเลยมันจะมีอุโมงค์ตรงนี้ซึ่งน่าจะเป็นพวก ท่อส่งท่อไอเสียตรงนี้ก็จะไม่เรียบแต่ไม่ได้มีปัญหาเพราะว่าค่อนข้างกว้างเห็นไหมเนี่ย ข้างหน้าเนี่ยน้องเอิร์ธนั่ง ปรับสบายๆแล้วข้างหลังผมยังว่างเยอะเลยนะข้างบน ก็เยอะนะครับก็เรียกว่าเป็นรถคันหนึ่งที่ ใช้เดินทางสบายๆได้นะนี่เพราะว่านี่เราวิ่งกันบนทางด่วนที่ลาวนะครับ นั่งหลังมาสักประมาณเวลาหนึ่งแล้วซึ่งปกติแล้วรถนั่งหลังอ่ะ จะค่อนข้างโคลงเคลงนะส่วนใหญ่ที่ หลักๆเลยอ่ะผมว่านะแต่คันนี้ผมว่าถือว่าโอเคแล้วเพราะผมเป็นคนที่ ถ้ามันโคลงเคลงหน่อยผมจะรู้สึกมึนๆแล้วนะแต่นี่สบายๆเลยนั่งนุ่มๆนะชมวิวไปเรื่อยๆ ทางของเขาเนี่ยค่อนข้างเรียบเลยนะทางบ้านเขานะเหมือนคล้ายๆทางเมืองจีนเลยเจอภูเขาเจาะภูเขานะ จะไม่ค่อยมีโค้งและเล่นระดับมากมายก็คือเป็นทางด่วนที่โอเคเลยสำหรับทางของลาวนะครับ ตอนนี้เราก็จะเดินทางไปอีกจุดหนึ่งนะที่เราจะมีกิจกรรม ในการทดสอบขับแบบออฟโรดแบบ ทางสถานีต่างๆก็รับรองว่าเดี๋ยวได้ลองสมรรถนะกันอีกรอบหนึ่งที่จุดต่อไปนะครับเดี๋ยวไปติดตามกันว่าเป็นอย่างไรบ้าง ตอนนี้เราขับมาจอดกันที่บูลากูลนะครับเป็นจุดท่องเที่ยวอีกจุดหนึ่งนะครับ ระหว่างเส้นทางที่มาก็จะเจอทางที่กำลังทำขรุขระเส้นทางไม่ดีเลยนะครับแต่เจ้า Suzuki Fronx ก็สามารถมาได้แบบนุ่มนวลเลยทีเดียวนะครับเรามากันคันละ2คนรอบนี้คันละ2คนนะครับก็วิ่งกันมาตามทางเรื่อยๆซึ่งการขับขี่ในสปป.ลาวก็คือเราต้องชิดขวาแซงซ้ายนะครับก็ อาจจะแปลกๆหน่อยบางทีแต่ว่าถ้า สักพักหนึ่งปรับตัวได้ก็คิดว่าสบายๆแล้วตอนนี้นะครับตอนนี้เราก็รอว่าเดี๋ยวจะเคลื่อนขบวนแล้วก็สับเปลี่ยนการขับกลับไปยังอีกจุดหนึ่งนะครับ บรรยากาศก็เรียกว่ามี เมฆหมอกของฝนนะครับก็เจอฝนตลอดเลยนะทริปนี้นะครับเรามากับเจ้า Fronx นะครับนะหนึ่งประมาณ7คันนะที่มากันประมาณ7คันนะครับ ครับสำหรับเจ้า Suzuki Fronx ใหม่นี้นะครับก็มาด้วยกัน3รุ่นนะครับอย่างที่บอกแล้วรุ่นเริ่มต้นนะครับ 689,000 บาทนะครับรุ่นกลางนะครับ 749,000 บาทและรุ่นท็อปที่เราขับมาเนี่ย 799,000 บาท สนใจคุณสามารถไปทดลองขับเจ้า Suzuki Fronx ได้เลยนะครับว่าเอ๊ะมันใช่กับเราหรือเปล่ามันขับอย่างที่ต้องการหรือเปล่าความกว้างขวางหน้าตาเขาถูกใจเราหรือเปล่าสามารถไปเยี่ยมชมที่โชว์รูม Suzuki ทั่วประเทศครับ